สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็ไปหาปลาค่อนมาแล้วก็จะมาหาหน่อไม้นะคะ มาดูนะคะว่ามีหรือไม่มีนะคะ หน่อไม้ป้าอรจะเอาไปแกงกินตอนเที่ยงนะคะ
ตอนบ่าย อันนี้มันเที่ยงแล้วเนี่ย
คุณย่าพาก็รอกินอยู่เนาะ บอกว่าแกงแล้วให้เอาไปส่งหน่อยเด้อว่าสันว่า ป้าอรก็เพิ่งไปหาปลาค่อนมา ก็ได้มาพอดีใส่แกงแล้ว โอ้มีอยู่ข้างในโน่นค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวป้าอรก็จะถ่ายให้คุณ FC เห็นนะคะ
แม่นี่เอาเยอะหน่อยยาวนี่
เอาเลยลูก ก็ไม่ยาวเท่าไหร่ พอแกงได้
ไม่มันหมดช่วงแล้วไง อืม
ได้จักอันแล้ว
สองนอ
ได้สองนอแล้วบ่ เออ ประมาณ 3-4 นอก็แกงได้แล้ว
โอ้ยแหนงกระไรแม่
เออ นั่นละฮักเอาไปแกงเลย แกงได้เบิดหันละ แกงเที่ยงกินยามมื้อเที่ยงกินยังไงก็กินแซ่บ
พันมือเลย
ได้4-5 นอแล้วว่าสั่นพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ หน่อไม้ เดี๋ยวจะไปเอาอีกกอหนึ่งอยู่ข้างบน เห็นอยู่อันสองอันนี่แหละค่ะ พอดีเลยแกงเที่ยง แกงเที่ยง
ไปสตาร์ทเราได้ไหมนี่
ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ปลาก็อยู่ในกระตานะคะปลา เดี๋ยวให้เห็นนะคะ ปลาไปเอามา
โอ้ยตก
อุ้ยตกไปตัวหนึ่ง เสียมาแกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องเลย แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงค่ะ นี่ค่ะปลาขอนค่ะปลาขอน ก็จะแกงหน่อไม้นะคะนี่นะคะหน่อไม้กำลังปอก
ค่ะ
ยำยานาง
ตอนนี้ก็ กำลังจะแกงหน่อไม้นะคะ กำลังคั้นใบยะนางอยู่
ต้มหน่อไม้กับต้มอย่างทายไปหมอหน่อไม้ต้ม
อันนี้หม้อหน่อไม้นะคะ เราจะ ติดเตาอย่างนี้นะคะ น้ำ ใกล้แล้ว อันนี้ก็ พอแล้วค่ะพอที่จะแกงแล้วนะคะ
รอน้ำยานาง
รอน้ำยานางอย่างเดียวแล้วก็ ตำพริกกับข้าว ตัวแม่
ข้าวเหนียวแช่
ข้าวเหนียวแช่นะคะแถวภาษาอีสานเขาเรียกว่าข้าวเบียร์ <laughs> ข้าวแช่นะคะ ข้าวเหนียวนะคะเราจะใช้ข้าวเหนียวนะคะ แกงหน่อไม้จะใช้ข้าวเหนียว แช่เท่านั้นนะคะ นี้แม่ออนกำลังคั้น ใบยะนางอยู่
สต็อปไว้ก่อนก็ได้
ค่ะ โอเคค่ะ
นี่นะคะป้าออนก็กำลังจะให้ลูกนะคะแกงหน่อไม้นะคะนี่นะคะ แกงหน่อไม้ อยู่ในนาเนาะแกงหน่อไม้ในนานะคะ ตามมีตามเกิดพ่อแม่พี่น้อง ดูเตาไฟป้าออนนะคะสังเกตได้เลยนะคะ ก้อนเศร้านะคะ3ก้อนนะคะ <laughs> นี่นะคะแกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็เก็บออกมาจากสวนใหม่ๆสดๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง นู่นนะคะที่อยู่ป้าออนนะคะ ก็เตรียมผักไว้แล้วค่ะเดินมาใกล้ๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะเตรียมผักใส่แกงหน่อไม้นะคะ ก็ใบฟักทองยอดฟักทองนะคะแล้วก็ใบชูรสนะคะแล้วก็บวบนะคะ ก็ผักลงแล้ว ใส่บวบ ใส่ดอกผักหมักอื้อ ใส่ใบชูรส หลายใบพ่อแม่พี่น้อง จะได้นัวจะได้อร่อยเนาะ บรรยากาศนะคะ ก็ครึ้มๆมาแล้วนะคะ แต่ก็คิดว่าจะไม่ตกนะคะ วันนี้นะคะ ดูนะคะเถียงนาป้าอร <laughs> ที่อยู่ที่พักพิงนะคะ พักพิงชั่วคราวเนาะ
ตกใจ
ก็ที่กินข้าว ก็ถือว่าโอเคนะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ ก็ถือว่าสุกแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วแกงหน่อไม้ ใส่ปลาหมอด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ